ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือน หรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุง และป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำการ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 10 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง กอรมน. คุมเข้มชายแดน สกัดนำเข้าสินค้าเกษตรค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อองค์การอนามัยโลก หรือ WHO ประกาศให้การติดเชื้อโควิด -19 เป็นโรคระบาดร้ายแรงของโลก ส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าด้านการเกษตรของไทย โดยราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ปรับลดลงอย่างเห็นได้ชัด เรียกได้ว่าผลิตผลทางการเกษตรเกือบทุกประเภทในไทย ล้วนได้รับผลกระทบอันเป็นผลพวงจากการระบาดของโรคนี้ กระหน่ำซ้ำเติมด้วยภัยแล้ง และปัญหาการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรสำคัญ ในขณะนี้มีสินค้าเกษตรสำคัญหลายชนิด อาทิ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง กาแฟ ถั่วเหลือง และมะพร้าว มีปริมาณการผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ในประเทศ ทั้งการบริโภคโดยตรงและใช้ในอุตสาหกรรม รวมถึงราคาในบางประเทศ บางสินค้าอยู่ในเกณฑ์ดีเมื่อเทียบกับราคาของต่างประเทศ ทำให้มีการลักลอบนำเข้าเพื่อสวมสิทธิ์เป็นสินค้าเกษตรของไทย หรือการหลีกเลี่ยงทางภาษี เช่น ปาล์มน้ำมัน ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงกอรมน.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตรวจสอบจับกุมการลักลอบการนำเข้า โดยเฉพาะตามแนวชายแดน ขณะนี้หลายฝ่ายเกิดความกังวลใจ ในเรื่องของการลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังโดยกรมศุลกากรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงกลาโหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการปราบปรามการลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มและผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มทั้งระบบอย่างเข้มงวดและต่อเนื่องนอกจากนี้คณะกรรมการกำกับนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ได้กำหนดด่านการนำเข้าโดยให้มีการนำเข้าเฉพาะ3ด่านเท่านั้นได้แก่ด่านศุลกากรมาบตาพุดสำนักงานศุลกากรกรุงเทพและสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังและในส่วนของด่านนำผ่านสินค้าน้ำมันปาล์มกำหนดด่านต้นทางเพียงด่านเดียวคือสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ สินค้าเกษตรอีกชนิดได้แก่มะพร้าวจากการลงพื้นที่พบปะกับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวอำเภอบางสะพานและอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมในการจัดทำข้อมูลปริมาณการผลิตและต้นทุนการผลิตมะพร้าวในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบว่าในพื้นที่ยังมีการลักลอบนำเข้ามะพร้าวผลการนำเข้าน้ำกะทิส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการมะพร้าวในประเทศโดยเฉพาะด้านราคาทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวได้รับความเดือดร้อนอย่างมากดังนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการการนำเข้ามะพร้าวและน้ำกะทิอาทิกำหนดช่วงเวลาและปริมาณการนำเข้ามะพร้าวผลที่เหมาะสมภายใต้กรอบการค้า AFTA และ WTO การตรวจสอบและควบคุมการนำเข้ากะทิการกำกับดูแลการเคลื่อนย้ายมะพร้าวผลนำเข้าน้ำหนักตั้งแต่ 4 ตันขึ้นไปตลอดจนทบทวนมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายและการทำลายมะพร้าวลักลอบกาแฟเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่ยังลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านได้มีการนำเข้ามาผ่านช่องทางด้านตะวันออกของประเทศไทยสาเหตุหนึ่งมาจากเกษตรกรบางรายนำเข้ากาแฟมาสวมสิทธิ์เป็นกาแฟไทยแล้วจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการโดยตรงซึ่งจะได้ราคาสูงกว่าจำหน่ายให้กับสหกรณ์ซึ่งภาครัฐจะคุมเข้มเกี่ยวกับการนำเข้าในทุกรูปแบบและกำหนดช่วงนำเข้ากาแฟหลังเดือนพฤษภาคมของทุกปีเนื่องจากเป็นช่วงที่ผลผลิตกาแฟของเกษตรกรในประเทศเริ่มจำหน่ายหมดแล้วในขณะที่การลักลอบนำเข้ากระเทียมข้าวมันสำปะหลังเมล็ดถั่วเหลืองยังคงมีต่อเนื่องโดยเฉพาะชายแดนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กอรมน.โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 ปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักเฉพาะกิจในการบูรณาการภารกิจด้านการป้องปรามมิให้มีการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรจากต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล กอรมน.จังหวัดตามชายแดนได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกวดขันใช้มาตรการป้องกันและตรวจสอบอย่างเข้มงวดพร้อมสกัดกั้นมิให้มีการนำสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรจากนอกประเทศเข้ามาในบริเวณพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะช่องทางเข้าออกตามธรรมชาติซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ที่จังหวัดบึงกาฬกอรมน.จังหวัดบึงกาฬบูรณาการทำงานร่วมกันกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบสกัดยับยั้งการนำเข้าสินค้าการเกษตรเช่นข้าวข้าวโพดกระเทียมหอมแดงหอมหัวใหญ่มันสำปะหลังเป็นต้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อราคาสินค้าการเกษตรของไทย พร้อมกับผลักดันสินค้าที่ควบคุมดังกล่าวกลับไปยังฝั่งสปป.ลาวเพื่อไม่ให้นำมาวางขายณจุดผ่อนปรนตำบลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬซึ่งในขณะนี้กรมศุลกากรได้เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าข้าวข้าวเหนียวและสินค้าเกษตรตามตะเข็บชายแดน อีกทั้งยังเป็นการป้องกันโรคพืชที่ติดมาโดยทำการตรวจสอบและตรวจค้นเป็นพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง ท่านผู้ฟังคะ การลักลอบนำเข้าสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรจากนอกประเทศ ได้ส่งผลกระทบต่อกลไกทางการตลาดภายในประเทศทำให้เกษตรกรไทยได้รับความเดือดร้อน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต่างเข้มงวดในมาตรการป้องกันตรวจสอบอย่างจริงจังพร้อมสกัดกั้นไม่ให้มีการลักลอบนำสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรจากนอกประเทศเข้ามาในราชอาณาจักรโดยเด็ดขาด นอกจากสินค้าเกษตรแล้วในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดการหลบหนีเข้าเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนเข้าออกด่านทุกด่านยังเป็นนโยบายที่สำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องทั้งนี้ประชาชนทั่วไปสามารถร่วมด้วยช่วยกันกับเจ้าหน้าที่ได้โดยร่วมกันเป็นหูเป็นตาสำหรับการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายสามารถโทรแจ้ง 1374 สายด่วนเพื่อความมั่นคงท่านจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ช่วยให้ทางราชการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 14 กันยายน เป็นวันที่ 257 ของปี หรือวันที่ 258 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 108 วันในปีนั้น วันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2444 ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาด้วยวัย 42 ปี นับเป็นบุคคลอายุน้อยที่สุดที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี วันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2476 วันสิ้นพระชนม์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน หรือพระบิดาแห่งรถไฟไทย ต่อมาได้กำหนดให้วันที่ 14 กันยายนของทุกปี เป็นวันบุรฉัตร วันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2485 เป็นวันแรกที่ทางราชการไทยกำหนดให้ยืนเคารพเพลงชาติในเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา วันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2503 รัฐบาลประเทศอิหร่าน อิรัก คูเวต ซาอุดิอาระเบีย และเวเนซุเอลา ร่วมก่อตั้งโอเปก
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรองค์กรหลักบูรณาการสู่ทันสมัย วางรากฐานยุทธศาสตร์ป้องกันภัย ประสานใจพลเรือนตำรวจทหาร ตามผลงานทุกโครงการทั่วทุกถิ่น น้ำฟ้าสู่ดินด้วยหลักปรัชญาพาก้าวไกล แบบพอเพียงนำชีวิตสู่หลักชัย ประเทศไทยต้องมั่งคั่งและยั่งยืน จะมุ่งมั่นบูรณาการงานก่อเกิด ประสานงานเป็นเลิศทุกทิศา ต่างเชิดชูคุณธรรมนำศรัทธา ทั้งนำพาความมั่นคงร่วมสามัคคี เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส พิทักษ์ชาติสถาบันหลักด้วยศักดิ์ศรี เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์วงจักรี มั่นคงดีด้วยเรากอรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรองค์กรหลักบูรณาการสู่ทันสมัย วางรากฐานยุทธศาสตร์ป้องกันภัย ประสานใจพลเรือนตำรวจทหาร ตามผลงานทุกโครงการทั่วทุกถิ่น น้ำฟ้าสู่ดินด้วยหลักปรัชญาพาก้าวไกล แบบพอเพียงนำชีวิตสู่หลักชัย ประเทศไทยต้องมั่งคั่งและยั่งยืน จะมุ่งมั่นบูรณาการงานก่อเกิด ประสานงานเป็นเลิศทุกทิศา ต่างเชิดชูคุณธรรมนำศรัทธา ทั้งนำพาความมั่นคงร่วมสามัคคี เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส พิทักษ์ชาติสถาบันหลักด้วยศักดิ์ศรี เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์วงจักรี มั่นคงมีด้วยเรากอรมน มั่นคงมีด้วยเรา กอรมน
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง